ดวงการเงินและโชคลาภของราศีมีนในเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไร
เอาละครับเรามาดูก่อนว่า พื้นดวงนะในเรื่องของการเงิน ของราศีมีนจะเป็นอย่างไรปั๊บ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการคิดนะการวางแผนในเรื่องของการเงินให้มันเข้ารูปเข้ารอยให้มากที่สุดนะไพ่ขึ้นเป็นปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการจัดการการจัดสรรในรูปแบบการเงินให้มันดียิ่งขึ้นนะไพ่ขึ้นว่ามันเป็นในเรื่องของอดีตที่เราจะต้องมาทบทวนในเรื่องของรายจ่ายในเรื่องของรายรับต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นนำมาเปรียบเทียบให้มันเป็นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนปรับใหม่ในเรื่องของการเงินให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ปัจจุบันอยู่ที่เราจะจัดการเราจะจัดสรรการเงินอย่างไรให้มันดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะมันอยู่ที่ตัวเรานั่นแหละว่าโอเคการจัดสรรการจัดเงินในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้มันเป็นเรื่องของการที่เราต้องจริงจังแล้วก็วางแผนให้ดีในเรื่องรายรับรายจ่ายเพื่อที่จะให้มันคล่องตัวมากยิ่งขึ้นในอนาคตเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินเนี่ยอยู่ที่ 60% นะคือมันต้องค่อยๆเป็นค่อยไปค่อยๆจัดการค่อยๆจัดสรร ค่อยๆดูแลสรรเงินได้ดีจะได้ไม่เกิดปัญหาที่ตามมามากกว่าเดิมนะครับต้องลองดูให้ดีดูซิว่าในเรื่องของการเงินเราจะจัดการอย่างไรแก้ไขอย่างไรได้บ้างนะจากการที่เรามันก็มีความเครียดเหมือนกันทำอย่างไรดี อย่างแรกไพ่ขึ้นว่ามันก็ต้องดูภาพรวมดูภาพกว้างนะในเรื่องของการเงินเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องค่อยๆดูแลค่อยๆจัดสรรค่อยๆจัดการในเรื่องของการที่เราจะต้องค่อยๆดูปิดในเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่มันเป็นประจำก่อนนะอย่างเช่นหนี้สินอย่างเช่นรายจ่ายเป็นประจำก็ต้องคัดสรรให้ดีว่าเหลือเงินเท่าไหร่และเราจะเหลือเงินที่จะเพื่อจะให้ เปย์ความสุขตัวเองได้บ้างนะไม่ใช่ว่าถ้าเราไม่มีการจัดการนะก็มีโอกาสที่ไปใช้จ่ายตามที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นเยอะมันก็เลยต้อง โดนใช้จ่ายออกไปนะโดยที่เราแบบไม่ได้คิดหน้าคิดหลังเนี่ยมันก็เกิดปัญหาได้ด้วยเช่นกันอันนี้ต้องระวังให้ดีดูซิว่าในเรื่องของการเงินนะเราจะไปต่ออย่างไรนะในเรื่องของการเงินแก้ไขอย่างไรได้บ้างแล้วก็ในเรื่องของการจัดการการจัดสรรนะ ไพ่จะเตือนอะไรเราบ้างไหมดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของความสำเร็จไพ่ขึ้นในเรื่องของ การจัดการการจัดสรรเรื่องเงินที่มันออกไปเนี่ยมันก็อยู่ที่การบริหารจัดการของตัวเราแล้วก็บางอย่างมันก็เริ่มมีเงินที่เข้ามานะงานเสริมงานเพิ่มเติมมาก็เริ่มมีเข้ามาให้เราได้มีเหมือนได้เงินที่มันเป็นเงินพิเศษนะจากหัวหน้างานจากคนรอบข้างคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวมันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถผ่านพ้นในเรื่องของวิกฤตการเงินไปได้แต่มันก็ต้องอยู่ในฐานที่เราจะต้องแบ่งจัดสรรเงินให้ดีจะได้ไม่ขาดตกบกพร่องอีกหรือว่าจะได้ไม่มีเงินที่มันสะดุดอีกในปัจจุบันหรืออนาคตของเราเองนะมันอยู่ที่การจัดการของตัวเราด้วยในเรื่องของการเงินมันเป็นการจัดการการจัดสรรดูซิว่าเราจะมีดวงอุปถัมภ์ด้านการเงินไหมในช่วงนี้ดูซิปั๊บ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เราก็ต้องใช้อาศัย ในเรื่องของความเพียรความพยายามของตัวเราเหมือนกันเพราะว่าไอ้คนที่มาอุปถัมภ์ตัวเราเนี่ยเหมือนเขาดูการกระทำของเราอยู่พร้อมที่จะช่วยเหลือเราเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องกระทำให้เห็นนะเหมือนเราจะทำโปรเจกต์ทำงานหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นการมองแววนะมองแววว่าจะได้รับการช่วยเหลือไหมแต่ไม่ใช่ว่าจะอยู่จะได้เลยแต่มันต้องเกิดจากการที่เราแรกจากการที่เราใช้ความสามารถที่เราโชว์สปิริตโชว์ความเป็นศักยภาพของเรา มันก็เริ่มที่ได้มีคนอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินอุปถัมภ์ให้ค้ำจุนการเงินของเราเนี่ยผ่านพ้นไปได้หรือว่ามีการที่พูดคุยเจรจาแล้วก็ได้เงินได้ทองกลับมาให้เราเนี่ยผ่านพ้นในอุปสรรคในเรื่องของงานเงินเนี่ยไปได้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของการเงินเนี่ยมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องจัดการแล้วก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือเหมือนกันดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรไหมในช่วงเดือนนี้ ไพ่ขึ้นในเรื่องของรายจ่ายที่มันสะพัดออกไปต้องระวังเรื่องของใจในการจัดสรรในการจัดการเงินให้เรียบร้อยจัดการเงินให้มัน ไม่ไปตามใจตัวเองจนเกินไปเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราใช้จ่ายอยู่ที่พอดีพอดีนะในเรื่องของรายรับรายจ่ายต่างๆที่มันคงตัวคงที่ที่มันเคยเป็นเรื่องที่เราวางแผนเอาไว้อะถ้าเป็นได้ดังนั้นมันก็สามารถผ่านพ้นไปได้แต่ว่าถ้าหากมันมีรายจ่ายอื่นๆที่เป็นไปตามที่เราต้องการหรือว่าเราอยากได้นั่นอยากได้นู่นอยากได้นี่เพื่อที่จะให้มันเป็นสนองในเรื่องของความสุขของเราจนเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้ไปเสียเงินเสียทองจากตรงนั้นเยอะนะต้องระวังให้ดีเพราะว่าเรื่องของการเงินเนี่ยในช่วงนี้จะต้องพักก่อนนะพักก่อนในเรื่องของการใช้จ่ายเยอะเกินตัวมันก็ทำให้เกิดความกังวลใจเรื่องการบริหารเงินมันไม่เข้าดุลดังนั้นสะสมเงินก่อนเก็บเงินก่อนในช่วงนี้ก็จะดีกว่านะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิด ความกังวลใจมากกว่าแล้วก็มันจะชักเงินไม่ถึงหน้านะมันจะชักเงินแบบ นู่นนี่นั่นมากมายมันก็ค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะในเรื่องของการที่เราใช้จ่ายเกินตัวนะครับโอเคเรามาต่อกันที่โชคลาภดีกว่านะโชคลาภในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างปั๊บ ไพ่ขึ้นในเรื่องของ มันมีโอกาสเรื่องโชคลาภเหมือนกันนะไพ่ขึ้นมาจากการเดินทางนะไปพบปะไปมูไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไปพบเจอผู้คนทำให้เกิดโชคเกิดลาภกับตัวเองเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของโชคลาภอยู่ที่ 70% นะคือค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่า ไพ่ขึ้นเตือนมานิดนึงว่ามันเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องเดินทางด้วยนะมันมาคู่กับการเดินทางมันมาคู่กับการที่เราไปเสริมบุญบารมีตัวเองแล้วมันจะมาในที่เราไม่รู้ตัวด้วยจะโชคลาภมันจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประทานพรมาให้นะไพ่ขึ้นว่าเรามันต้องมีตัวเราเองอ่ะก็ต้องมีในเรื่องของการเชื่อมโยงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลแต่ละดวงคนราศีมีนแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะการเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์การที่เราไปมูถูกองค์ถูก ที่ตรงจริตกับตัวเราและบวกกับการเดินทางไปเสริมบุญเสริมบารมีตัวเองไปทำบุญไปให้ทานรักษาศีลอยู่เป็นประจำในช่วงนี้ก็แล้วกันนะมันก็เป็นการที่ให้เราได้รับโชคลาภดูซิว่า ในเรื่องโชคลาภเราจะเสริมเราจะเพิ่มเติมอย่างไรดูซิปั๊บ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญนะไพ่ขึ้นเป็นพุทธเจ้าหมายถึงว่าเราทำบุญให้ทานรักษาศีลแล้วก็เป็นในเรื่องของการปรับจิตปรับใจนะอยู่ในศีลอยู่ในธรรมแล้วก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงก็จะทำให้เราหัวเสียง่ายหงุดหงิดง่ายใจร้อนง่ายหัวร้อนง่ายอันนี้ต้องระวังให้ดีเพราะมันจะทำให้มันหลุดในเรื่องของการที่เราทำให้ศีลขาดได้เพราะว่ามันมาจากอารมณ์ของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวทำให้เกิดผิดศีลไปหรือผิดพลาดทำให้คนอื่นมีความทุกข์มันก็เหมือนเป็นการเราสร้างบาปให้กับตัวเองสร้างบาปให้กับผู้อื่นอันนี้ต้องระวังให้ดีมันทำให้มันขัดโชคขัดลาภของตัวเราอันนี้ไพ่ก็เตือนมาเป็นสิ่งที่เราจะต้องลองพินิจคิดพิจารณาให้ดีนะดูซิว่าในเรื่องโชคลาภเทพเทวาเทพเทวาท่านจะปกปักรักษาเป็นอย่างไรบ้างคือไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เราสร้างบุญสร้างกุศลไพ่ขึ้นโอกาสมันจะมีมากับการเดินทางของตัวเรานี่แหละพอเราได้ในเรื่องของการเสริมบุญเสริมบารมีเนี่ยเทพเทวาก็ย่อมปกปักรักษาให้คุณให้โชคให้ลาภกับตัวเราเหมือนกันแต่ก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของตัวเราด้วยเช่นกันนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็เป็นอยู่ที่การปฏิบัติของตัวเราด้วยนะครับเอาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรเราบ้างในช่วงนี้ปั๊บ ไพ่ขึ้นในเรื่องของจิตใจอารมณ์ของตัวเรานะในเรื่องโชคลาภมันเป็นเหมือนกฎแรงดูดเหมือนกันที่ว่าเราต้องมีทัศนคติที่ดีในเรื่องของการใช้ชีวิตถ้ามีแต่ความกังวลมีแต่ความเคร่งเครียดเรื่องของโฟกัสหรือจิตใจที่มันจะไปคิดให้มันมีพลังนะในเรื่องของการดึงดูดเนี่ยมันก็พลังจะไม่มีตามที่เราคิดตามที่เราเป็นดังนั้นเนี่ยการที่เราปรับทัศนคติปรับความคิดปรับจิตปรับใจให้ผ่อนคลายนะในความกังวลผ่อนคลายในจิตใจผ่อนคลายในความเครียดที่เราพบเจอในปัจจุบันก็จะทำให้เป็นแรงดึงดูดในเรื่องของโชคลาภที่มันมีมากเพิ่มมากเพิ่มยิ่งขึ้นนะมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นแน่นอนในเรื่องของจิตใจของตัวเราเนี่ยเป็นหลักสำคัญเลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมาจากใจล้วนมาจากตัวเราเป็นกำลังใจให้นะครับ